แตกอีกแล้วรางวัลที่ 1 ลูกค้ากองสลากพลัสถูกหวย 72 ล้าน โชว์ลอตเตอรี่ของจริง แตกอีกแล้วรางวัลที่ 1 ลูกค้ากองสลากพลัสถูกหวย 72 ล้าน โชว์ลอตเตอรี่ของจริง ผู้โชคดี 3 คน ชาวปากน้ำถูกคนเดียวถึง 42 ล้านบาท เมื่อเวลาบ่าย 3 โมงของวันที่ 16 กรกฎาคม ที่กองสลากพลัสสำนักงานใหญ่ CEO Not ผู้บริหารกองสลากพลัสได้ร่วมลุ้นรางวัลที่ 1 ในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม พร้อมกับท้าพิสูจน์ลอตเตอรี่ใบจริงที่กองสลากพลัสต่อหน้าสื่อกว่า 10 สำนักข่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ระหว่างที่ CEO Not พร้อมด้วยสื่อและอินฟลูเอนเซอร์กว่า 10 สำนัก ได้ร่วมลุ้นรางวัลที่ 1 ด้วยความตื่นเต้น และลุ้นไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมออกครบทุกรางวัลแล้ว โดยรางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 620405 ซึ่งทีมงานกองสลากพลัสแจ้งว่ามีลูกค้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กับกองสลากพลัสทั้งหมด 72 ล้านบาท แบ่งเป็น 3 คน ได้แก่คุณบุญมีอ้วนสะอาด ชาวจังหวัดสมุทรปราการ ซื้อ 7 ใบมูลค่า 42 ล้านบาท คุณดวงแก่นวง ชาวจังหวัดขอนแก่น ซื้อ 2 ใบมูลค่า 12 ล้านบาท และคุณวิชัยมงคลแก้ว ชาวจังหวัดอุดรธานี ซื้อ 3 ใบมูลค่า 18 ล้านบาท หลังจากนั้น CEO น็อตทราบว่ามีลูกค้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กับกองสลากพลัสได้พาสื่อมวลชนไปพิสูจน์ดูว่ามีลอตเตอรี่ใบจริงหรือไม่ โดยมีเจ้าหน้าที่ของกองสลากพลัสค้นหาลอตเตอรี่ประมาณ 5 นาที พบว่ามีลอตเตอรี่ใบจริงครบถ้วนทั้งหมด 12 ใบ ก่อนที่ CEO Not จะได้แจ้งโทรแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 3 คน พร้อมบอกให้เจ้าหน้าที่ติดต่อประสานงานไปว่าจะไปมอบเงินให้ที่ไหนอย่างไร ทั้งนี้ยังได้กล่าวต่ออีกว่า วันนี้คนไปเปิดเว็บหวยใต้ดินแล้วอ้างว่าเป็นเครือข่ายของกองสลากพลัสซึ่งเราไม่ได้รับแทงหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้น และตอนนี้ได้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านั้นแล้ว พร้อมกับประกาศจะลงบนหน้าเพจของกองสลากพลัสให้ทุกคนได้รับทราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด